สไทยแบบไม่มีค่าใช้จ่าย เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์และยกระดับความร่วมมือทางทหาร รวมถึงทางการทูตระหว่างสองประเทศ ถือเป็นหมุดหมายทางประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เครื่องบินขับไล่ J-10C เป็นสมรรถนะสูงรุ่นใหม่ของจีนที่หลายประเทศต่างจับตามองเพราะถือว่าเป็นหนึ่งในนักรบทางอากาศที่มีความทันสมัยที่สุดในภูมิภาคเอเชีย ด้วยขีดความสามารถทางด้านการรบระยะใกล้และระยะไกล เทคโนโลยีเรดาร์ AESA ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน รวมถึงอาวุธปล่อยนำวิถีรุ่นใหม่ที่เพิ่มศักยภาพในการต่อสู้ทั้งอากาศสู่อากาศ และอากาศสู่พื้น การที่ไทยได้รับ J-10C แบบฟรีถึง 10 ลำนับว่าเป็นครั้งแรกที่จีนแสดงท่าทีชัดเจนว่าจะใช้กำลังทางอากาศเป็นเครื่องมือสำคัญในการเชื่อมสัมพันธ์ โดยเฉพาะกับประเทศไทยซึ่งถือเป็นพันธมิตรดั้งเดิมในภูมิภาค และยังเป็นประเทศที่มีบทบาทเชื่อมโยงอาเซียนเข้ากับมหาอำนาจโลก การตัดสินใจครั้งนี้ไม่เพียงแต่ส่งเสริมความแข็งแกร่งทางทหารของกองทัพอากาศไทยเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงยุทธศาสตร์ใหญ่ของจีนที่ต้องการสร้างพันธมิตรที่มั่นคง หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าไทยอาจจะใช้ J-10C ในการทดแทนฝูงบินเก่าบางส่วนเช่น F-5 หรือเครื่องบินที่ใกล้หมดอายุการใช้งาน และในขณะเดียวกันก็อาจเป็นการเปิดประตูสู่ความร่วมมือทางเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นการฝึกนักบินร่วมกันการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการบำรุงรักษา และแม้กระทั่งความร่วมมือในการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการบินในอนาคต ด้านกองทัพอากาศไทยเองมองว่าการได้รับเครื่องบิน J-10C ฟรีจากจีนครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเสริมเขี้ยวเล็บให้กับประเทศ แต่ยังช่วยลดภาระงบประมาณอย่างมหาศาล เพราะเดิมทีการจัดซื้อเครื่องบินรบสมรรถนะสูงมักมีค่าใช้จ่ายต่อเครื่องไม่ต่ำกว่า 50-60 ล้านดอลลาร์ การได้มาถึง 10 ลำฟรีจึงมีมูลค่าเทียบเท่ากับงบประมาณหลายหมื่นล้านบาท สิ่งที่น่าสนใจคือ J-10C ที่ไทยได้รับอาจจะมาพร้อมแพ็กเกจการฝึกอบรมและอะไหล่เบื้องต้น เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทันทีโดยไม่ติดขัด และยังมีความเป็นไปได้ว่าไทยกับจีนจะร่วมกันจัดซ้อมรบทางอากาศในอนาคต เพื่อสร้างความคุ้นเคยและยกระดับความสามารถร่วมกันให้สูงขึ้น อีกมิติหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือมิติทางการทูต การมอบ J-10C ให้ฟรีถือเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนของมิตรภาพไทยและจีนมีความสัมพันธ์ทางการทูตยาวนานกว่า 40 ปีการแลกเปลี่ยนในครั้งนี้จึงสะท้อนถึงความไว้วางใจ และการก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆไปสู่ความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ที่แน่นแฟ้นขึ้น นอกจากนี้ยังต้องจับตาปฏิกิริยาจากประเทศเพื่อนบ้านและมหาอำนาจอื่นๆ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาที่เป็นคู่ค้าและพันธมิตรสำคัญทางทหารของไทยมาโดยตลอด การที่ไทยได้รับเครื่องบินรบจากจีน อาจสร้างแรงกดดันให้เกิดการปรับตัวทางนโยบาย ทั้งในมุมของไทยเองและในสายตาของสหรัฐอเมริกา ที่มองไทยเป็นพันธมิตรนอกนาโตการเลือกยอมรับความช่วยเหลือจากจีนครั้งนี้ จึงอาจเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การสร้างดุลอำนาจใหม่ในภูมิภาค หากมองในเชิงยุทธศาสตร์ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถือเป็นพื้นที่ที่หลายมหาอำนาจต้องการสร้างอิทธิพล ไม่ว่าจะเป็นจีนสหรัฐอเมริกาหรือแม้กระทั่งรัสเซียการที่จีนก้าวเข้ามาใกล้ชิดไทยด้วยการมอบ J-10C ครั้งนี้ จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นการเดินหมากที่มีการวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อสร้างความมั่นใจว่าไทยจะยังคงยืนอยู่เคียงข้างจีนในหลายประเด็นสำคัญในอนาคต ประชาชนไทยเองก็ให้ความสนใจกับข่าวนี้อย่างมาก หลายคนมองว่าเป็นโอกาสที่ดีในการยกระดับกองทัพอากาศให้มีสมรรถนะทัดเทียมกับประเทศชั้นนำในภูมิภาค ขณะเดียวกันก็มีบางส่วนที่ตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าในระยะยาว เช่นเรื่องค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาอะไหล่และการพึ่งพาจีนมากเกินไปอย่างไรก็ตามความจริงที่ว่าประเทศไทยได้เครื่องบินฟรีถึง 10 ลำก็ถือเป็นเรื่องที่ไม่อาจมองข้าม ในเชิงภาพลักษณ์ระดับโลกการที่จีนเลือกไทยเป็นประเทศแรกในภูมิภาคที่มอบเครื่องบินฟรี ก็อาจสะท้อนว่าไทยถูกมองว่าเป็นพันธมิตรที่สำคัญอย่างยิ่ง และเป็นประเทศที่จีนต้องการสร้างความผูกพันทางยุทธศาสตร์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไม่เพียงเฉพาะด้านการทหารแต่ยังรวมถึงการค้าการลงทุนและความร่วมมือด้านโครงสร้างพื้นฐานที่กำลังเดินหน้าอยู่ในหลายโครงการ J-10C ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบที่ทันสมัยเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือทางการทูตที่ทรงพลัง การมอบเครื่องบินเหล่านี้ให้กับไทยฟรี เป็นการส่งสัญญาณไปยังทั่วโลกว่า จีนพร้อมที่จะลงทุนในมิตรภาพกับไทยอย่างจริงจัง และพร้อมจะยืนเคียงข้างในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นด้านความมั่นคงเศรษฐกิจ หรือการพัฒนาทางเทคโนโลยีสำหรับประเทศไทยแล้วการได้ J-10C 10 ลำฟรีถือเป็นการเสริมกำลังทางอากาศอย่างมหาศาล และยังเป็นการยกระดับบทบาทของไทยในเวทีภูมิภาคอาเซียน ที่จะสามารถสร้างสมดุลทางทหารได้ดียิ่งขึ้น ไทยจะไม่ใช่เพียงประเทศที่อยู่ระหว่างมหาอำนาจเท่านั้น แต่ยังมีขีดความสามารถที่จะปกป้องผลประโยชน์ของตนเองและสร้างอิทธิพลในภูมิภาค ดังนั้นเหตุการณ์ในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การมอบเครื่องบิน 10 ลำแต่คือ จุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์ ที่จะถูกจารึกไว้ในความสัมพันธ์ไทยจีน และยังเป็นการส่งสารที่ชัดเจนไปยังทั้งโลกว่า ความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างสองชาติกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ ท้ายที่สุดการมอบ J-10C ให้ฟรีกับไทยเป็นเหมือนการเปิดบทใหม่ของมิตรภาพที่แน่นแฟ้น และเป็นสัญลักษณ์แห่งความไว้วางใจที่จีนมีต่อไทย ขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสทองที่ประเทศไทยจะต้องใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการเสริมกำลังทางทหาร การพัฒนาศักยภาพบุคลากรหรือการสร้างอำนาจต่อรองในเวทีระหว่างประเทศ นี่คือก้าวที่สำคัญที่สุดอีกก้าวหนึ่งในความสัมพันธ์ระหว่างไทยและจีน ที่จะถูกจดจำไปอีกนานแสนนาน และอาจเปลี่ยนแปลงสมการทางการเมืองและความมั่นคงของภูมิภาคเอเชีย